ยินดีต้อนรับสู่รายการไซเบอร์ ห้า นาที เรื่องไซเบอร์ง่ายๆ ที่ใครก็ฟังได้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไซเบอร์ ห้า นาที กับผม พี่เอิร์ธครับ วันนี้ขอเปิดรายการด้วยคำถามแรงนิดนึงนะครับ ฟังดีๆเลยทำไมคนฉลาดถึงโดนหลอกง่าย ใช่ครับ ฟังไม่ผิด คนฉลาดนี่แหละ โดนหลอกบ่อยกว่าที่คิด
สวัสดีค่ะน้องจูนค่ะ พอพี่เอิร์ธพูดแบบนี้ คนฟังบางคนอาจเริ่มคิดในใจแล้วนะคะว่า เอ๊ะกำลังพูดถึงเราหรือเปล่า
ไม่ต้องมองใครไกลเลยครับ พี่เองก็เคยเกือบโดนมาแล้วเหมือนกัน คนฉลาดไม่ได้แปลว่าจะปลอดภัยจากการโดนหลอกนะครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์
แต่คนฉลาดก็น่าจะคิดเป็น วิเคราะห์เป็น ไม่หลงเชื่อง่ายๆ สิคะพี่เอิร์ธ
นั่นแหละครับคือกับดัก คนฉลาดมักจะมั่นใจในความคิดตัวเอง และแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพรู้จุดนี้ดีมาก
อ๋อ แบบว่าเราคิดว่าเรารู้ทัน เลยไม่ระวังใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คนฉลาดมักคิดว่าข่าวนี้ไม่น่าจะหลอกเราได้ อีเมลแบบนี้เราดูออก หรือข้อความแค่นี้เราคงไม่พลาด ซึ่งความมั่นใจนี่แหละ คือช่องโหว่ชั้นดี
เหมือนเวลาที่เราคิดว่า อันนี้ง่าย เดี๋ยวค่อยดู แล้วสุดท้ายพลาดใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ คนฉลาดมักรีบ โดยเฉพาะคนทำงานเก่ง งานเยอะ เวลาเห็นคำว่าด่วน เร่งด่วน หรือต้องทำตอนนี้ สมองจะโฟกัสที่การแก้ปัญหามากกว่าการระวังภัย
แสดงว่ามิจฉาชีพไม่ได้หลอกด้วยเทคนิคยากๆ แต่หลอกด้วยอารมณ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่คือ Social Engineering เขาไม่ได้แฮกระบบ แต่แฮกความรู้สึก เช่น ความกลัว ความรีบ ความอยากช่วย หรือแม้แต่ความอยากได้ของฟรี
เหมือนฟังดูโดนหลอกเพราะใจดีเกินไปด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ คนฉลาดหลายคนใจดี ช่วยคนง่าย พอมีข้อความมาบอกว่าบัญชีคุณมีปัญหา หรือช่วยยืนยันหน่อย ก็เผลอทำตาม เพราะคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
แล้วมีสัญญาณอะไรบ้างไหมคะ ที่บอกว่าเรากำลังจะโดนหลอกแล้ว
ถ้าข่าว ข้อความ หรือโทรศัพท์นั้นทำให้คุณรู้สึกรีบ กลัว หรือโกรธ นั่นคือสัญญาณเตือนทันทีครับ ให้หยุดก่อน อย่าเพิ่งคลิก อย่าเพิ่งโอน อย่าเพิ่งตอบ
เหมือนตั้งสติไว้หนึ่งจังหวะก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แค่หยุดคิด สิบ วินาที โอกาสรอดเพิ่มขึ้นเยอะมาก คนฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่พลาด แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองก็พลาดได้
ฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยนะคะ เพราะการระวังไม่ได้แปลว่าเราโง่ แต่แปลว่าเรารอบคอบค่ะ
ถูกต้องเลยครับ Cyber Security ไม่ได้วัดกันที่ความเก่ง แต่วัดกันที่สติครับ
ขอบคุณที่ฟังไซเบอร์ ห้า นาทีตอนนี้นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบฟังเพลินได้ข้อคิด ฝากกดติดตามช่องพอดแคสต์ไซเบอร์ ห้า นาที และช่อง YouTube Cyber Security Suan Dusit ด้วยนะคะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจูนเองค่ะ ฝากกดติดตามพอดแคสต์ That's Cyber ห้า นาที และช่อง YouTube Cyber Security Suan Dusit ด้วยนะคะ